แทนแทน ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ กระแสกล่องสุ่มนะครับ ครั้งที่แล้วที่เราเปิดไป แปดพัน บาท ขายต่อได้ เจ็ดพัน นะครับ ขาดทุนไปพันกว่าบาทนะครับ แต่เราไม่เข็ดนะครับผม วันนี้ กล่องสุ่มเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือกล่องใหญ่กว่าเดิมนะครับ แต่ว่าราคาเบาลงนะครับ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ค่าส่ง หกสิบ รวมเป็น สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็ ร้านเดิม ไม่บอกชื่อร้าน แต่ร้านเดิม ครั้งที่แล้ว แปดพัน เปิดไปได้ ไอ เจ็ด พันเนาะ ขายต่อได้ เจ็ดพัน ขาดทุนไปพันกว่าบาท กล่องนี้เบาลงมา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเขาบอกว่ามีรางวัลใหญ่เป็น โทรศัพท์มือถือ สิบ รางวัล แล้วก็แท็บเล็ตอีก สิบ รางวัลนะครับ ซึ่ง พวกรางวัลใหญ่เนี่ยเขาจะส่งวันที่ สิบแปด ของเราส่งวันที่ สิบเจ็ด นะครับ แน่นอนว่า ไม่ใช่รางวัลใหญ่แน่นอน แต่กล่องใหญ่นะครับ เราเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไร คัตเตอร์
ก็นี่สภาพกล่องนะครับ ภายนอก เดี๋ยวค่อยเห็นเดี๋ยวค่อยเห็น นี่นะครับร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ ไป คัตเตอร์ก็ไม่เข้าเท่าไหร่ วิ่งเจ๋งร้านเขาเป็นไงเนี่ย เขาบอกว่าห้ามโยนด้วยนะครับระวังแตกเราก็ไม่รู้ว่า เขาบอกว่าห้ามโยนนะครับระวังแตกซึ่งไม่รู้ว่าจะมีอะไรข้างใน มันลุ้นกัน คัตเตอร์ก็ไม่เข้าโอ้ย อุ้ยโดนมือ เฮ้ยมันมันติดแน่นขนาดนี้
แทนทาราดันแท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 น อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เครื่องชงกาแฟ smart home
เฮ้ยจะเป็นเครื่องชงแบบไหนเฮ้ย
เคปล่าเหรอ มันเขียนว่าเคปล่าปะเนี่ย ร้อยแปดสิบเก้าบาท คุ้มไหม คุ้มไหม
เฮ้ย
คุ้มไหม
ว้าว
โอเค เฮ้ย เฮ้ย คุ้มไหมร้อยแปดสิบเก้าบาท
คุ้มสิ
คุ้มดิ
เอาเช็คราคาหันไปเช็คราคา
ไม่เดี๋ยวดูดูตัวนี้
เท่าไหร่นะคะซื้อมา
สั่งมาเท่าไหร่วะแปดสิบเก้าวะ
แปดสิบกว่าบาท
แปดสิบเก้าบาท ดูแปดสิบเก้ากับร้อยแปดสิบเก้า อุ้ย ได้นะ ได้อยู่นะกล่องนี้นะ
<laughs> ต้องสั่งเพิ่มไหมคะ
อีกแล้วเหรอ รู้สึกว่ากล่องนี้น่าจะเห็นแววคุ้มทุนขึ้นมาบ้างนะครับ จาก
แต่ถามว่าคืนกำไรไหม
ไม่ ครั้งที่แล้วที่เราขาดทุนไป เดี๋ยวขอเช็คราคาแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
ครับก็เมื่อกี้ได้ไปทำการเช็คราคามานะครับ ก็เรทราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย นะครับ ถ้าใครรู้ราคาที่แท้จริงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บวกค่าส่ง หกสิบ สองร้อยสี่สิบเก้า ได้มาเกือบห้าร้อย ได้เกือบเท่าตัวเนาะ กำไรเกือบเท่าตัว แต่ว่าอันที่แล้วขาดทุนเป็นพันนะครับ ไม่รู้จะพูดว่าคุ้มไหม ก็คุ้มในราคา สองสี่เก้า ไม่รู้ว่าคนอื่นจะได้แบบเราไหมนะ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นครีมทาผิว เห็นมันหนักๆ กุกกักกุกกักเวลาอยู่ในกล่อง ปล่อยต่อดีไหม หรือจะเอาไปใช้เอง
ปล่อยต่อ
ปล่อยต่อ ใครที่สนใจก็สามารถคอมเมนต์ราคา <laughs> ที่จะซื้อต่อได้นะครับ ก็ใครอยากได้ก็คอมเมนต์ราคามาดูเดี๋ยว inbox กลับไปครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะมีต่อไหมนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอะไรแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับ จะได้นำไปพัฒนาปรับปรุงในครั้งต่อๆไปนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผม ไปแล้ว บ๊ายบาย